จากเพลงสรรเสริญพระบารมีก็เปลี่ยนเป็นเพลงสรรเสริญไอ้ทรพีนะฮะที่มันทรพีก็เพราะว่ามันฆ่าพี่ขึ้นมาแล้วมาเป็นกษัตริย์
ฆ่าพี่แล้วขึ้นเป็นเจ้า โกงแผ่นดินและหลอกค้ายา คงด้วยความอุบาทยังมีลูกเป็นเอ ปล้นฆ่าและโกงเขากิน ชาติสยามสิ้น เจ้ากินสร่ำรวย เป็นราชาเพราะการบริจาค เอาทหารมารักษา มวลประชาต้องเลือดสาด ขอ บันดาลเฮียประสงค์ใด จงวิบัติ พลัน วังโทษมันบรรลัย แข่งมันชิบหายไป ชัยโย